แล้วพอการเซเดอร์ผมผมซีโร่เวคุณฟอร์มาเล่น Dragon and Titan นะฮะถ่ายบ่อยนะเนื่องจากเล่นไม่ได้ถ่ายและหนุกด้วยนะ
ย่ายเดี๋ยวตอนกลางคืนถ่ายอีกรอบวิว
คุณฟอนก็กำลังกำลังเรียกมังกรอยู่นะเรากำลังเล่นในโหมด พี วี พี นะครับผมน่าจะ tag team กันหรือสู้กันก็ไม่รู้นะ
เย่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 
ฟอร์ไม่เลือกอาวุธเหรอทำไมเลือกคริสตัลตัวนั้นตัวเดียว
คริสตัลมันดีสุดแล้วอะ
เอาเหรอของเราตัวนี้ดีสุด นะครับผม นะครับผม
นี่คือคนหนองบัวจังหวัดจันท
เอาเร็วฟอนเร็วเปลืองเวลาคลิป
เก่าแก่มีอายุมากกว่าร้อยปี
มันเปลืองด้วยเหรอเห็นตอนนั้นเห็นถ่ายกี่นาที
จะมีพื้นที่ติดกับคลองหนองบัวครับที่สามารถ
เขาบอกใช้เวลา ยี่สิบสี่ วินาทีในการถ่าย
ใหญ่
ประมาณ ยี่สิบสี่ วินาทีเขาบอก
ประมาณประมาณ
พื้นบ้านที่นับวันนี้ยิ่งหาดู
เดี๋ยวถ่ายอีกรอบใช่ป่ะ
เนี่ยถ่ายอยู่
ยังไง
เดี๋ยวรอบิวอีกรอบ
พี่ปุ้ยประธานสภา อุตสาหกรรม
I will say now when
พื้นบ้าน
พาแฟนๆรายการไป
searching for similarly ranked player โอเคครับ ready to battle สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
อ้าว
ห้า ห้า มาดูกันฝั่งเรามีอะไรบ้าง
ห้า โอ้โอ้อะไรเนี่ยอะไรไป
โอ้มองไม่ทันมันไม่โหลด กิ๊ก
โอ้ยมันมีมังกรสายฟ้าอะไรไม่รู้อะ
ออกไป
แต่มังกรเราเหมือนจะแตกต่างที่สุดแน่ โหนี่พวกมังกรใช้ฟรีสามตัวยกเว้นเรากับเพื่อนในคนทางขวามือ
ที่จับได้ครับจะเป็นกุ้งขาวนะครับส่วนใหญ่นี่ก็
อุ้ยฝ่ายมังกรใช้ฟรีอยู่กี่ตัวหนึ่งตัวที่เหลือไม่ใช่ฟรี
ไอ้ยะจะจะเฮ้ย
กลับมาพบกับผมนะครับในเออนี่เกมเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยโปรโมทให้เขาทำไม
เออนะ วันนี้ก็มากับร่างเมะนะฮะทุย พีพีนี่ตายแล้วตายเลยวะเนี่ย
อะไรนะ
โอ้โหมันยิงเป็นเลเซอร์โอ้โห
อะไรนะ เมื่อกี้เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรนะ
เป็นร่างเมะร่างเคแล้วแต่มัน
อ้าว ผมมันนึกว่าคุณจะเป็นแบบนั้นนะ
เดี๋ยวมายึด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 ยึดแคมป์กันยึดแคมป์กัน
ไปละไปละอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง
ทำไมมันบินช้าจังเนี่ยอยากให้มันบินเร็วๆ เอ้ยทำไมเราเหมือนเราจะบินเร็วกว่าฟอน หรือเปล่า มายึดแคมป์ล่างยึดแคมป์ล่าง
เดี๋ยวเรายืนด้านล่าง มายืนด้านล่างครับโอ้สามตัวไปกลับมาแล้วโชคดีเพื่อน
ไม่มี skill อ่ะโอ้โห up แล้ว up แล้วเอาแล้วครับโอ้โห
อัพก่อนละ skill ตะปิว
มาเลยเรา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 
อ๋อชิไม่นั้นร้องโอ้ยจะไม่เปิดบอทไม่เปิดบอท น่ะ
เราเก็บแล้วตัวหนึ่งพร้อมตายกับมันพอดีเลย
เราก็เก็บแล้วตัวหนึ่ง
เราเก็บได้ตายด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปอนตายแล้วปอน
เดี๋ยวเราเวล up ก่อน โอเค up แล้ว
เรายังไม่อัพเลยอ้อยอัพแล้ว นี่
มันต้อง up emerald นี้
ไฟสีฟ้าก่อน เอ้ยมาแรงมาแรงเกาะหน้าจอมาแรงเกาะหน้าจอ เดี๋ยวไปยึดฐานก่อนมายึดไปแล้วแล้ว
ที่แม่
ก่อนที่มัน summon Nether Titan มาอีก
ธรรมชาติในคลองแห่งนี้กันล้วน
ทำไมเราก็เป็นไททันเหมือนกันทำไมเราไม่
ปั๊บแป๊บ
ๆนี่ได้กุ้งนี่ร่วมๆสิบกิโลเลยก็ว่าได้ครับ
อ้าว
การ
มันจะด้านล่างกัน
ในคลองแห่งนี้ครับ
เนี่ยยึดตั้งล่างนี่ไง
สัตว์น้ำอีก
เร็วยึดไว้เร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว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 
มันน่าจะ warp ได้เหมือนอะไรนะ ในฮอนนะ
ไม่ไงมาติมาติมาติเตาเหรอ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 
โอ้ฆ่าแล้วเหรอ
มาสองตัวเลยไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อนหนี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 
เฮ้ยเรามาแล้ว
ไอ้เนี่ย พอเลยวะเนี่ยว้า พอเร็วเร็วมายึดเราไปแล้วฟาด
เนี่ยถ้าดู
โอ้เวลห้าไม่ไหว
ป๊าด
ด้วย
โยสี่อะนี่
อะไร
มันจะไม่มันจะไม่โดดเรื่องกุ้งขาวอะ
ไม่ไหวเวลห้าไม่ไหว
เพราะมันจะดีดลอยตัวขึ้นมันไม่มันไม่เร็วเหมือนกุ้งขาวกุ้งขาวเนี่ยมันดีดแล้วมันดีดลอยหมดเลย
เวลหกเราไม่ไหวเลย เฮ้ยอย่าอย่าใช้โอ้ยโอ้ยบอทยังเก่งอ่ะ
ส่วนวิธี เอาเหยื่อมาล่อครับแล้วเรา
ใครโจมตีใครโจมตีใครโจมตี
ไปไปละหนีละหนีละ
เจอก็กู้อวนครับ
เฮ้ยรูน
ไอ้
รูนไปเก็บรูนแป๊บรูนเกิดยังเรา
จะตายแล้ว no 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 ชาร์จเลือดด่วนชาร์จเลือดดีดีเข้าเกตเข้าเกตแล้วจ้า
ไปทำกุ้งแห้งเนี่ย ดึงคืนนึงเป็นสิบโลนะ นี่ครับดูนะครับยิ่งดึงยิ่ง
มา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 บวกมามา
ครั้งนี้ไม่เหลือนะครั้งเนี้ย
ดึงแป๊บเดียวครับ
บวก
ครั้งนี้เหมือนจะสู้ยากเลยว่ะ
ครับ โอ้โห
อัพ skill ทุก skill อะ
เจ
พี่เอาไปปล่อยปล่อยหรือเปล่านะ
โอ้เรามาถาม
เดี๋ยวจะอัพไฟ
ไปเนี่ย
ไม่รู้มันชื่อท่าอะไรนะผมเรียกมั่วๆ
นี่ครับเพราะว่าปูม้าที่
ดีกดฮิวก่อน
เฮ้ย Nether Nether นั่นจะมาแล้วปอดไปยึดแล้วปอดปอด
แต่ก็ยังไม่เห็นอีก
ไม่วาง
อ้าว
เร็วเร็วสู้อะไรอยู่นะ
กระต่ายแล้ว
ผู้ล่อปู
จะตายละเรียบร้อยครับสิบห้าวินาทีรอไปเลย
วิธีก็คือว่าเราจะมีปลาเหยื่อนะครับซึ่งจะอยู่ในถุงปลานะครับแบบนี้นะครับโค้ชตรงนั้น
ย้ายมันเกิดได้นะ
ไอ้คริสตัลอะไรไม่รู้อะ
เราเล่นไม่เคยชนะสักรอบเดี๋ยวรอบิวมา
จะเป็นเป็นที่ เป็นเป็นปลาเหยื่อนะชาวบ้านเรียก
แพ้หนักกว่าเดิมไม่ใช่
ปลาตั้งเหลืองปลาอะไรก็ได้ชนิดเล็กๆจะจับอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเราก็จะดึงไว้อย่างนี้นะครับเสร็จ
ต้องอัพ skill นี้หน่อยแล้ว
มันอัพ Nether ไปอีกอะ Inferno Nether
รอบนี้นะครับ
เสียยืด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 เร็วยืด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 
เดี๋ยวไปเล่นมังกรตัวแรก
Inferno มาหาเราด้วยตายละตายตายตาย
พอถึง
เราเป็นฝ่าย Inferno แล้วทำไมเราถึงโดน Inferno ตัวเองจัดการ
เหยื่อแบบนี้บางทีใช้เวลานานอะไรเงี้ยนะเขาจะ
คุณ หมอเวลหก เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี้นะครับ แล้วก็ตอนตกเนี่ยมันเป็นเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ติดอยู่ข้างในมัน
เวลห้า จะหกละ
ออกมาอย่างนี้ได้ และเพื่อให้เห็นภาพชัดที่อนุชาก็ได้พาแฟนๆรายการลง
มาแล้ว Inferno มาแล้ว
ด้วยครับโดยตก
อีมาแล้ว
ปูเนี่ยถ้าเกิดตัวเล็กกว่าหกเซน นะโดย
ภาพสวยแต่มันก็ตกเลยเนาะ
ว้า
โอ้ยไม่ตู้แล้ว
Inferno นี่ฆ่ายากอ่ะ สักเก้าชีวิตเหมือนกันปืนนี้เรื่อยๆจะฆ่าได้ ฆ่ามา Inferno นะเรารู้ว่านายทำได้เพื่อน
ที่แพ้ปูม้าสามตัว
เฮ้ยมันไปประตูเมืองประตูเมืองประตูเมืองมันมาประตูเมือง
เราเราจะใช้ skill โบกอะ มอสมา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 โดนมามา
ตื้นนะแล้วก็ไม่กินปู
ประตูเมืองมาประตูเมืองแล้ว
โดนมา
ความแตกต่างนะครับ
เอ้ยมันเป็นประตู warp เลยนะ
ฮะ
Our Titan cage is under attack.
อะไรเพื่อนมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่
นี่ทำ
ต้องทำลายธรรมชาติ
มามาเลย
ยิงให้หมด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 
มาโดน
ตายแล้ว
อยู่คู่กับธรรมชาติได้อย่างมีความสุขนะครับและในท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
มาสร้างประตูวาร์ปแล้วนะโอ้โห แอล ซี นี่โหดมากพี่เขาดวลกับ
ของเราด้วยนะครับ ช่วงหน้าห้ามพลาด
จนตายเหมือนกันเลย
เกิดละ
นี่เกิดแล้ว หิวเลือดแป๊บ
ประตูวาร์ปเอ้ยประตูวาร์ปทำไมไม่ทำงานแล้วอะ
หนึ่งแสนหรือสามแสน
อ๋อ cap เราโดนยึดหมดถ้า cap เราไม่โดนยึดเราก็เปิดได้ เหมือน Nether น่าจะมาละ
ฝั่งเราตาย
ระวังนะ ทำไมได้กี่ตามก็คือจะคิดจะชนะสักตาหรือยังไง
ลองมา PVP ดิ
ก็นี่เล่น PVP อ่ะ
ผมดูตัวเลขแล้ว
อ้าวงั้นลองกด co-op ดู
นอนไม่หลับ
เอาเหรอ เฮ้ย Nether ไปแล้ว Nether ไม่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 ไปเลยบอลไปเลยไปตา Nether ก่อน
ซึ่ง มันก็บัญชีเรา
ขออภัยสำหรับเสียงนะ
ติดต่อกันผมก็จะพูดเอง
โอ้โห อูเวลแปดไม่ไหว มันไหวอะแต่ขี้เกียจ
สามสลึง สามหรือ
แค่อยู่นิ่งๆเวลมันก็ได้
ขึ้นแล้วเวลขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ส่งนานกว่า
ก่อนยึดไว้นะยึดไว้ยึดไว้นั่นแหละยึดไว้
รอสามวันเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันจะเพิ่ม Nether เข้ามา
อ๋อ
มันมาแล้ว Nether ตัวหนึ่ง
เป็นเหมือนเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยตอนแต่ละคนยืมน้อยเนี่ยมันจะเสีย
โอ้
เคือนอนไม่หลับ
ยยากจะเลย
ประตูโดนทำร้ายฟอนมาช่วยประตูก่อนแล้วประตู ฟอนยึดแคมป์ไกลให้ได้แล้วยึดแคมป์ไกล
เรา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 บวกกับดราก้อนอยู่ เราบวกอยู่ไม่ว่า
ไหนตุ๊ดต่อเพื่อนตุ๊ดต่อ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 มามามาตุ๊ดมาตุ๊ดต่อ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 
อือหือ
มาหน้าเราละกลับแล้วมาหน้าเอ้ย
อือ หือ
สู้ตายโว้ยลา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 
เศรษฐีอ่ะ
ตายแล้ว
อ่าดี
อยากให้เอาหน้าที่การงานของเรามาเสีย
เมื่อเคยคำนึงถึงสภาพร่างกายเราอะบู๊อย่างเดียวเลย ฟอนฟอนอ่ะฟอนฟอนตายพร้อมเราอีกแล้ว
skill นี้ damage แรงครับ แป๊บ
มาหลายเดือนไม่มีใครให้เงินคืนค่ะสุดท้ายต้องตัดสินใจร้องทุกข์กับ
โอเค
มันแปลกใจทำไมถึงเรียก Nether นั่นมาได้บ่อยๆเดี๋ยวฟอน
จากคำพูด ได้ตกลง
ป้องกันอะไรเดี๋ยวจะไปตุ๋ยมัน
ซึ่งคาดว่ามีผู้ร่วมขบวนการสี่คนได้ชื่อตอนนี้นอกจาก
มา มาไปบวกไปบวกกับเรามา
วราพรแล้วนะคะ
อืมได้แท็กทีม
รอดิ
มาแล้วมาแล้ว
มา น้องเลเซอร์เงี้ยว
สามบาทด้วยนะคะ
มามามาเจออันนี้มามาเจออันนี้มา
เฮ้ย เรียบร้อยใครฆ่าได้ไม่รู้
มันโกงว่าล่ะ skill เราอะ
ตายแล้วฟอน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 โอ้ยฆ่าได้ด้วยเว้ยสองลุมหนึ่ง
แต่เจ้าตัวปฏิเสธพร้อมระบุว่าไม่มีอาวุธซึ่งตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
skill heal เราก็มีที่มาเราก็ลืม
ที่รู้จัก
เราไม่ใช้เนาะ
โง่ไง ฟอนไปยึด cap ไล่หน่อยเดี๋ยวจะวาไป
โจมตีแป๊บเอาตัวนี้ให้รอดก่อน
อ๋อ cap ล่าไม่ต้องละเดี๋ยวยึดไปละ
achievement unlock เลย
มาอีกตัวนึง ไปยึดแคปไหนกันนะฟอนเราจะได้วับไปได้
มันมาแล้วตัวใหญ่
มาอีกตัวหนึ่งข้างบนข้างบนข้างบน
มาไปบวกกับเรามาเฮ้ยหนีหนี
เฮ้ยไปอินฟโนอย่ารู้อินฟโน มามาเก่งเหรอ
อุ้ย
เอ็นไอยักษ์เก่งเหรอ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  ว่าเก่ง ทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะ
เอา
เอานะ
มาเจอเลเซอร์หน่อยไม่โดนเลย
ผมมันฆ่าแคปได้เองเหรอนี่เรียบร้อยใครฆ่าได้ไม่รู้
เสียหายจะชี้ตัวชัดเจนค่ะ
ไม่รู้ว่ากับฐาน
หาหน่อยสโล
ให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าว
อยู่ใกล้ขนาดนี้ใช้ไหมเนี่ย
ขณะที่ตำรวจนั้นยืนยันจะคัดค้านการประกันตัว
รู้ว่าต้องอัพ True Inferno ด้วย
อีกสามคนที่เหลือนะคะก็คือนางอมราพรนายเดชาแล้วก็นางสาวสโรชาด้วยค่ะ
ไป
เกมที่ดีนะครับมามันจะโจมตีอะ ต่อแยไปเลิกจริงๆ
สนุกป่ะสนุกโอ้โหมันมาอีกตัวละ มามา
มามาใครเก๋ามาใครเก๋าว่ามาใครเก๋าใครเก๋ามาใครเก๋าใครเก๋าเก๋าว่ามาพี่เก๋าว่ามาเก๋าว่ามา
มาเลยแมน จะตายจะตายจะตาย
เก๋าว่ามาเก๋าว่ามาเก๋าว่ามาโอ้โหโอ้ มาลายขีดแล้วจ้า ในระหว่างนี้ที่มันมาโจมตีฟอนรีบฉวยโอกาสไปยึดเร็ว
ทางที่ดีก็ควรจะมาศึกษา
รีบนี่ฟอนไปดิฟอนเรือเต็มมานี่
ในพื้นที่
รีบฉวยโอกาสหนีไปยึดนะฟอน
มันมาอีกตัวแล้วอะ
ที่ที่ท่าน
ป้องกันไว้ป้องกันไว้ ตามไปก่อนเดี๋ยวเราจะแอบฉวยโอกาสหนีไปยึด
ผู้เสียหายก็ยอมรับนะคะว่าสาเหตุที่ไปหลงกลหลังจากนั้นเพราะเชื่อค่ะว่าทายาทของสุลต่านกำมะลอรายนี้
โอ้ตกใจมาแล้วมาแล้ว
แล้วนี่พระเอกมาแล้วตายบ่อยไม่รู้กี่ครั้งนะเนี่ย
ว่าสุดท้ายจะโดนหลอกนะคะขณะ
พระเอกมาแล้วพระเอก
เอา
ล่าสุดนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุค่ะว่า
ปาง
เออข้างหลังข้างหลัง
ก็มานาซะจะหมด
เอาหัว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 
ช่วงหน้าและแต่ไอ้วันนี้จะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปดูการขุดรากบัวที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
โอ้ยวืด
สูตรของคุณทางยาและรสชาติของมันด้วยที่จังหวัดขอนแก่น
ไม่ไม่ดีไม่ไปละ
อย่างค่ะ
เย่อ้าวโอเคไม่
ราครูอินโฟโนจ้าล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 า เย้ฆ่าได้แล้วโว้ตายเรียบร้อยแล้วครับ ฆ่าอินโฟโนได้ค่ะถึงจะฆ่าได้ เฮ้ยมันโจมตีเข้ามาข้างในแล้วโน
Our Titan cage is under attack.
เนเธอร์มันใหม่แล้วถ้าเรายึดแคปมันไม่ได้ยังไงเราก็ไม่ไม่ได้ขอไปยึดมันเลย
ยึดอยู่ยึดอยู่
ยึดเวลาเดี๋ยวเราจะวางไป ยึดไว้นะก่อนยึดไว้ยึดไว้ให้ได้ เดี๋ยวมันจะทัดใหม่อะ
อ้าว อีกตัวหนึ่งอะ อุ้ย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 
ยึดได้ยังฟอนเร็วยึดไว้
ไม่ได้ไม่ได้มัน
ยึดได้ถ้าเข้าประตูวาร์ปไปช่วยไง
มันเก่งว่ะ ไม่ไหว
Our Titan cage is under attack.
ไม่ไหว มันเก่งมาก
เฮ้ยยาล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 า
มันแยกล่าง
ตีมาหน้าอะไรเซฟตอนนี้ มาหน้าอะไรเซฟทำไม่หมดหายหมดหายหมดหายหมดตายละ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 
อีกสิบสามวิ
โอ้เราว่าไททันเราได้ตายแน่เลย ทำไมเราเป็นฝ่ายไททันกี่ที ไม่เคยได้รอด
Our Titan cage is under attack.
ใช่
เนี่ยโอ้โหเลือดลดอย่างพวกพวกพวก
โยโย่ปับปับ
ไหนใครเก๋าข้องใจมาใครข้องใจมาใครข้องใจใครข้องใจ พูดใครข้องใจพูดอะไรข้องใจ
เฮ้ยของคิวของคิว
พูดอะไรข้องใจครับพูดอะไรข้องใจ เคลียร์ง่าย
มาตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอ
กูถูกแล้ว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 แล้วแล้วแล้ว
ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอ
เดี๋ยวเธอไททันใหม่ละ สังเกตว่าเราฆ่าไททันได้ตัวหนึ่งมันมาอีกฆ่าดิมันมาอีก
นะโอ้โหโอ้โหโอ้โห skill ดูดู skill สกอน กลับก่อนแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ว้า
เสียคุณค่าอาหาร
โอ้เราจะรอดเหรอกรอบ
กดตัวดีดิมีที่ฮิวอยู่อะ skill heal อะ คงจะรอดยากขี่ไป
ได้ไงฮิวคนฮิวไปแล้ว ฮิวบ้างเย่
ค่ะก็จะสวย สดด้วยนะคะน่าทาน
พระเอกมาแล้วครับ พระเอกมาตายอีกแล้ว
Our Titan cage is under
มาเวลสิบสาม
ใส่ได้ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบนาทีที่เราได้
อ่าข้องใจใครข้องใจใครข้องใจเจอกันได้นะจ๊ะใครข้องใจใครข้องใจ
การทำน้ำพริกบาทเพื่ออะไรกันนะคะ
โอ้โนไททันโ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 น
มา
มากันบานเลยโอ้เดเทอร์มาแล้วฟอน ปูละหักครับงานนี้ปูอย่างเดียวครับปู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 อย่างเดียวปูอย่างเดียวปูอย่างเดียว
เนเธอร์กำลังบวกเอง กดทุก skill อ่ะไม่รู้ skill ไหนเป็น skill ไหนแล้วอ่ะ
Our Titan cage is under attack.
ไททันตายแล้วกลับมาเก็บแล้ว เราไปป้องกันไททันข้างในก่อนเลย
One of our structures is under attack.
แล้วข้างในไททันโดนโจมตีฟอนไททันโดนโจมตีฟอนเข้าไปข้างในก่อน เลือดลดพูดไปน่ะ เรียบร้อยครับแพ้ว้า
แพ้ เย่ achievement unlock
เอ้ยได้อะไรวะ พี วี พี ที่ พี วี พี เนี่ย
เย่ได้รางวัล เย่ level up
แล้วก็เออเราไม่อัพ เราอันดับสามโหฟอนชนะเราเอ้ยฟอนเราอันดับสี่ชนะเราเหรอนี่ เราเปลี่ยนตัวเล่นบ้างดีกว่า
ไปไปไปจบคลิปก่อนป่ะ
อืม แล้วก็ขอจบคลิปได้ผมสวัสดีครับผม